เมื่อพูดถึงมัมมี่ เชื่อว่าหลายๆคนคงนึกถึงภาพร่างแห้งๆ ห่อผ้าเหมือนในอียิปต์สมัยก่อนเป็นแน่ ซึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ก็ใช่ว่ามัมมี่ทั้งหมดในโลกจะมาจากอียิปต์เช่นกัน เพราะในโลกของเรานั้นมีมัมมี่แปลกๆ ถูกเก็บเอาไว้มากมาย หลายที่มากกว่าที่เราคิด ทั้งที่มาจากฝีมือมนุษย์ และเหล่าร่างคนตายที่กลายเป็นมัมมี่เองตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน การรักษาศพในรูปแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ลึกลับ น่าค้นหา และเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจของผู้ที่มีโอกาสได้พบเห็นอยู่ไม่น้อย สวัสดีค่ะ Long MAR Do วันนี้จะพาคุณไปพบกับ ห้า ร่างมัมมี่ที่มีความสมบูรณ์ น่าสนใจที่สุดในโลก อันดับที่ห้า โรซาเลีย ลอมบาโด มัมมี่เด็กที่มีข่าวลือว่าลืมตาได้เอง โรซาเลีย ลอมบาโด เป็นมัมมี่เด็กอายุสองขวบที่เมืองปาแลโม เมืองเก่าแก่ทางตอนใต้ของประเทศอิตาลี และได้ชื่อว่าเป็นมัมมี่ที่เก็บรักษาไว้ดีที่สุด และงดงามที่สุดในโลกในเวลาเดียวกัน หากดูเผินๆแล้ว ร่างของเธอเหมือนเด็กทั่วไปที่กำลังนอนหลับอยู่บนแท่นไม้ในโรงแก้ว จนได้รับฉายา เจ้าหญิงนิทรา หรือ Sleeping Beauty เธอเป็นผลงานจากผู้เป็นบิดาของเธอ ที่ทำใจไม่ได้กับการจากไปของลูกก่อนวัยอันควรด้วยโรคปอดบวม เขาจึงตัดสินใจจ้างนายอัลเฟรโด ซาลาเฟีย นักเคมีที่มีชื่อเสียงด้านการดองศพในขณะนั้น ให้มาดองศพลูกสาวของเขา ด้วยส่วนผสมในสัดส่วนที่ลงตัว ระหว่างฟอร์มาลีน แอลกอฮอล์ กรดซาลิไซลิก และกลีเซอรีน สามารถเก็บรักษาสภาพศพของหนูน้อยไว้ได้อย่างสมบูรณ์อย่างน่าเหลือเชื่อ ถึงแม้จะไม่ได้ผ่าเอาอวัยวะภายในออก และระยะเวลาที่เธอเสียชีวิตจะล่วงเลยมาเกือบ หนึ่งร้อย ปีแล้วก็ตาม เธอก็ยังดูเหมือนเด็กสองขวบนอนหลับอยู่บนเปลเช่นเดิม และยังมีรายงานว่าในช่วงเวลาระหว่างวัน ร่างมัมมี่ของเธอมักจะกระพริบตา เปิดปิดตาเองได้หลายครั้ง ทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยี่ยมชมสุสานขนลุกไปตามๆกัน แต่ทางพิพิธภัณฑ์ได้บอกว่าเกิดจากมุมแสงที่ตกกระทบเปลือกตามัมมี่ ซึ่งไม่ค่อยปิดสนิทอยู่แล้ว ทำให้เกิดภาพลวงตา เหมือนกับว่าเธอลืมตาได้อย่างที่เห็น เพื่อนๆคิดว่าการที่เธอลืมตาเองได้เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ อันดับที่สี่ โซกุชินบุสึ การทำตัวเองเป็นมัมมี่ของพระญี่ปุ่น นี่ไม่ใช่เรื่องราวของมัมมี่เพียงร่างเดียว แต่เป็นการทำมัมมี่ของพระกลุ่มหนึ่งในญี่ปุ่น โดยนี่เป็นหนึ่งในการบำเพ็ญเพียรของนิกายชินง่อน ซึ่งพบได้ตั้งแต่ในช่วงปี หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด เรื่อยไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม และมีบันทึกไว้ว่ามีพระอย่างน้อย ยี่สิบ รูปที่สามารถกลายเป็นมัมมี่ได้สำเร็จ โซกุชินบุสึเป็นการบำเพ็ญเพียรที่มีจุดเด่นอยู่ที่การควบคุมอาหาร โดยพระผู้บำเพ็ญตนจะหลีกเลี่ยงการทานอาหารทุกชนิด ยกเว้นอาหารที่เรียกกันว่า โมกุจิคิเกียว ที่ทำมาจากเปลือกไม้ รากไม้ ถั่ว เมล็ดธัญพืช และในบางครั้งก็มีก้อนหินด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ในป่าในเขาเท่านั้น หากหาไม่ได้ก็ไม่ฉัน หลังจากควบคุมอาหารเป็นเวลาอย่างต่ำ หนึ่งพัน วัน ผู้บำเพ็ญตนจะดื่มชาชนิดพิเศษที่ทำจากน้ำยาง และจะไม่ทานอะไรอีกนอกจากน้ำผสมเกลือ ก่อนที่เมื่อกำลังจะเสียชีวิต พวกเขาจะลงไปนั่งอยู่ใต้ดินจนกว่าจะเสียชีวิต และหากพิธีเหล่านี้สำเร็จในอีก หนึ่งพัน วันต่อมา พวกเขาจะถูกขุดขึ้นมาในสภาพศพที่แห้งและเป็นมัมมี่นั่นเอง อันดับที่สาม จอห์น เทอริงตัน มัมมี่น้ำแข็งแห่งทีมสำรวจขั้วโลก นี่เป็นมัมมี่ของหนึ่งในคณะสำรวจกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนของจอห์น แฟรงคลิน ซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับในระหว่างการออกเดินทางไปยังมหาสมุทรอาร์กติกในช่วง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อน และไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา โดยชายหนุ่มคนนี้เสียชีวิตในระหว่างการเดินทางสำรวจเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก และถูกฝังเอาไว้ที่อาร์กติกประเทศแคนาดา ในตอนที่อายุได้ ยี่สิบ ปี พร้อมกับโลงศพสีดำ และถูกรักษาด้วยสภาพความหนาวเย็นของพื้นที่จนร่างไม่เน่าเปื่อยลงไปอย่างที่ควรเป็น เขามีน้ำหนักน้อยมาก ซึ่งมาจากการขาดอาหารที่มีคุณภาพ และพบว่ามีสารตะกั่วตกค้างอยู่ในตัวปริมาณที่สูง แถมยังมีร่องรอยของการเป็นโรคปอดบวม เรียกได้ว่ามีอาการมากมายที่อาจถึงชีวิตได้ จนทางนักวิจัยไม่แน่ใจเลยว่าอาการอะไรกันแน่ที่ทำให้เขาเสียชีวิตจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตาม การที่เทอริงตันถูกฝังก็หมายความว่าในตอนที่เขาตายต้องมีลูกเรืออย่างน้อยหนึ่งคนที่ยังมีชีวิตอยู่และฝังเขา ซึ่งนับว่าน่าเศร้ามากๆ เพราะในบรรดาลูกเรือของแฟรงคลินไม่มีใครที่สามารถรอดชีวิตกลับมาได้เลย อันดับที่สอง ซินจุย มัมมี่จากจีนที่แทบไม่เน่าสลายเลยกว่า สองพัน ปี ซินจุยเป็นมัมมี่ชั้นสูงจากยุคราชวงศ์ฮั่น ซึ่งถูกฝังไว้ในสุสานขนาดใหญ่ใกล้ๆพื้นที่เมืองฉางชา มณฑลหูหนาน ในสภาพที่ถูกประดับไปด้วยวัตถุล้ำค่ากว่า หนึ่งพัน ชิ้น ตั้งแต่อุปกรณ์แต่งหน้า อุปกรณ์อาบน้ำ และงานไม้ขัดเงาอีกหลายชนิด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีคนงานก่อสร้างได้พบสุสานของเธอ และเมื่อนักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจเปิดสุสานของเธอ พวกเขาก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะร่างของเธอแทบจะไม่ได้เน่าเปื่อยเสียหายไปเลย หญิงคนนี้มีนามว่าซินจุย ผู้ซึ่งมีชีวิตในสมัยราชวงศ์ฮั่น และปัจจุบันถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในมัมมี่ที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดในโลก และที่น่าแปลกใจมากก็คือ ร่างของเธอนั้นยังคงมีผิวหนังที่อ่อนนุ่มดี แม้ว่าจะผ่านเวลามากว่า สองพัน ปีแล้วก็ตาม ข้อต่อต่างๆก็สามารถเคลื่อนไหวได้ปกติ มัมมี่ซินจุยนี้มีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก สามสิบสี่จุดสาม กิโลกรัม เส้นขนส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ทั้งผมบนศีรษะ ขนคิ้ว ขนจมูก หรือแม้กระทั่งขนตา นอกจากผิวหนังด้านนอกที่ยังสมบูรณ์แล้ว ซินจุยก็ยังมีเครื่องในอยู่อย่างครบถ้วน แถมมีเลือดเหลืออยู่จนทำให้นักวิทยาศาสตร์บอกได้ว่าเธอมีเลือดกรุ๊ป เอ ทำให้นับว่าน่าเสียดายมากที่เรื่องราวในตอนที่เธอมีชีวิตอยู่ เรื่องของเธอกลับไม่ค่อยถูกบันทึกเท่าที่ควร เมื่อเทียบกับความมหัศจรรย์ของตัวมัมมี่ อย่างไรก็ตาม เราก็ทราบได้จากการพิสูจน์ศพว่า เธอน่าจะเสียชีวิตในตอนที่เธออายุราวๆ ห้าสิบ ปี จากการที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เนื่องจากมีการพบร่องรอยของอาการคอเลสเตอรอลสูง ความดันโลหิตสูง และโรคตับ และร่องรอยการอุดตันในเลือด ซึ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าเธอเสียชีวิตจากโรคหัวใจล้มเหลวนั่นเอง และในกระเพาะอาหารของเธอยังพบเมล็ดแตงหวาน คาดว่าน่าจะเสียชีวิตกระทันหัน ภายหลังรับประทานลูกแตงหวานนั่นเอง จริงอยู่ว่าใบหน้าของเธอที่เราเห็นในปัจจุบันอาจจะดูบวม น่ากลัวอยู่บ้าง แต่นั่นก็เพราะร่างของเธอถูกเก็บไว้มานาน และในตอนที่หลุมศพของเธอถูกขุด ร่างของเธอก็ได้สัมผัสกับออกซิเจนเข้า ทำให้การเสื่อมสภาพเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ที่ร่างของเธอยังสมบูรณ์ดีเช่นนี้ นักโบราณคดีเชื่อว่าเป็นเพราะเธอนั้นถูกเก็บไว้ในสุสานใต้ดินที่ลึกเกือบ สิบสอง เมตร และมีการใช้โลงหลายชั้น ซึ่งทำให้ลมเข้าไม่ได้ และลดการเน่าเปื่อยได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ตัวเธอยังถูกพันด้วยผ้าไหม และแช่ด้วยของเหลวไม่ทราบที่มา ซึ่งมีความเป็นกรดอ่อนๆ และมีส่วนผสมของแมกนีเซียม ซึ่งเป็นไปได้ว่ามีส่วนช่วยในการป้องกันแบคทีเรีย เรียกได้ว่าแทบทุกสิ่งในสุสานของเธอนั้นออกแบบมาเพื่อป้องกันการเน่าสลายได้ดีเลยทีเดียว และด้วยวิธีการเก็บรักษาร่างไว้เป็นอย่างดีนี่เอง จึงทำให้กลายเป็นมัมมี่สุดโด่งดังที่หลงเหลือมาให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสเยี่ยมชมอีกนานแสนนาน อันดับที่หนึ่ง มัมมี่ตุตันคาเมน เจ้าของตำนานคำสาปร้ายแห่งฟาโรห์ เชื่อว่ามัมมี่ร่างนี้เป็นมัมมี่ที่หลายๆคนคงรู้จักกันดี เพราะเป็นมัมมี่ของฟาโรห์ตุตันคาเมน แห่งราชวงศ์ที่สิบแปดของอียิปต์โบราณ โดยมัมมี่ร่างนี้เป็นมัมมี่ที่มีจุดเด่นอยู่ที่ร่างซึ่งถูกทาด้วยสีดำ และคำสาปของสุสานที่ว่ากันว่าสังหารคนทุกคนที่มีส่วนร่วมในการขุดค้นมัมมี่ร่างนี้ในอดีต อย่างไรก็ตาม เรื่องที่หลายๆคนอาจไม่เคยทราบกันมาก่อนของมัมมี่ร่างนี้ก็คือ มัมมี่ตุตันคาเมนนั้นเป็นมัมมี่ที่ไม่มีหัวใจ อวัยวะชิ้นเดียวที่ตามปกติจะถูกใส่ไว้ในร่าง ขณะที่ทำมัมมี่ของอียิปต์ แถมยังถูกฝังพร้อมกับอวัยวะเพศที่ตั้งชูชัน เพื่อให้ท่านเป็นตัวแทนของเทพโอซิริสด้วย เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องการเก็บรักษาร่างมัมมี่ที่เรานำมาฝากกัน เพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปบอกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ